ต้องอยพร้แล้วควรรักกับสาวว่าชิ้นเก่นมาบ้านเก่าก็ยึดเอาไว้เป็น หน okay, ึ่ค่ะโอเค่ะห่งอโอเคค่ะหนึ่งสองอร่ยใช่ไหมโอเคลุยพร้อมแล้วลุยจุ๊บแคมเปนขับพอนะครับจุ๊บกิ๊บ มียุ้ยตึ้นี่เคยถ่า,าแใส่ขับก็ไหนนีก็เอาใส่ขับก็ออก็เเปนนี่ยตากันมาเป็นตัวนี่เอง